ขัดสมาธิ ไงใกล้พนมมือหลับตา เอาถือไว้ จับพนมมือ แหมไอ้ห่าจับเล็บจับตีนกูละเตี้ยว อ่ะเอากูตีนขึ้นดีกว่าจะได้ถีบถนัดหลับตา ห้ามลืมเด็ดขาดนะห้ามลืม เวสะภูสะเวสะออกมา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 ไอ้ผีออกมาออกมาไอ้ผีไป เวสะภูสะเวสะภูสะออกมาเวสะภูสะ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 ไป ไปซะมึง มาจากไหนออกไป เฮ้ยกูเริ่มมันแล้วเฮ้ย เฮ้ยพันธุรัตน์ สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังหลุดไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังไป สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังหลุดไปนะมึงไอ้ที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะที่สิ่งสูอยู่ในเลือดในเนื้อในหนังในกระดูกนะสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเอาขามาสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังรอก่อน อีเบาหวิวโอ้ยโอ้ยเหี้ยดิน ไป ช่วยจับหน่อยอีหามดูตัวอย่างกับหมีควาย ไป หลุดไป ออกไปซะมึงอีห่า ออกไม่ออก มึงมาจากไหน เฮ้ยอีหอกหัก มึงมาจากใส จะไปไม่ไป ไปเปล่าไปก็ออกเลยรู้ป่ะ รู้ป่ะทางนี้ไม่ใช่ทางของมึงแล้วไอสัตว์ทางของกูรู้ไหมไอชิบหาย ตอนนี้เขารู้ตัวแล้วว่าเขาโดนไปนะ หลุดไปเลยมึงไอสัตว์ไป โอ้โหไปเลย หลุดไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยววันเดี๋ยวกูดูกันไอสัตว์จะหลอกกูไอ้เหี้ยพวกผีมันชอบหลอกด้วย นะมึงใจเย็นอีพันธุรัตน์ยักษ์ศรี สักขะทอวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒัง โอ้โหกู ไป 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 ออกไปตอแหล หลุดไปซะ ออก เนี่ยอย่างเงี้ยมันกว่าเสริมดวงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูว่าแล้วทำไมวันนี้กูนั่งเสริมดวงเงินกับกูเมื่อยไง อะไร ไปสิ ก็ไปก็ไปดิฮะออกนะ แน่นะ ไปนะเออไอสัตว์ ไปด้วยฮะ อย่าอยู่ไหม ไป ไปเหี้ยแต่ภาพไม่สวยไอสัตว์ยิ่งออกข่าวไอ้นั่นอยู่ แม่หากูกระทืบอีกกูแค่ยันไว้นะไอสัตว์ไป หลุดไปให้หมด ไป ก็ฮะเหรอเหยียบได้เลยใช่ไหม ไป มึงเป็นผีที่อะไรวะ อ่ะโอเคเรียบร้อย โอ้ยเฮ้ยพันธุรัตน์อาบน้ำมนต์นะพันธุรัตน์นะ โอ้ยใจเย็น โอ้ย โอ้ยปล่อยโอ้ยองลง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 เย็นองลง โอ้ลำงามแสงเดือนมาเยือนสองล่านามใบหน้ามาสู่องเงิน โอ้ยโอ้โหเยี่ยพ่นอีกโอ้โหมึงจะเลื้อยอีกจะเลื้อยอีกเอาเปิดเพลงหน่อยดิเกิดมาเชลได้ไหม เสียบที่สัตว์ให้เลื้อยสักหน่อยเป็นหมูพะโล้อยู่นู้นเลย โอ้ยเฮ้ย ผมไม่เอาเสียเวลาไอ้ป่าไปต้องละไอ้เหี้ย พอเสียเวลาพอไอ้เหี้ยกูลืมไปคิวเยอะจ้าไปอาบน้ำโมเชอหาย หายแล้วไป